สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงดัมมี่นะคะ ufa slot กันนะคะค่าย ufa slot นะทุกคนหานะคะนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามไว้ให้ด้วยนะทุกคนหานะคะนะคะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะอันดับแรกเลยนะก็นะคะจะมาบอกนะคะกติกาเกมนะทุกคนหานะคะจำนวนผู้เล่นนะคะผู้เล่นจะอยู่ที่2ถึง4คนนะคะสูงสุดได้4คนนะคะเล่น2คนได้3คนได้แล้วก็4คนได้นะ ระบบนะคะจะจัดหาผู้เล่นนะคะให้อัตโนมัตินะทุกคนหานะคะและเป้าหมายของเกม ผู้เล่นนะคะจำเป็นจะต้องออกไพ่ในมือให้เร็วที่สุดนะคะยิ่งออกไพ่ได้เยอะยิ่งได้คะแนนเยอะนะทุกคนนะยิ่งได้คะแนนสูงได้แต้มก็จะได้คะแนนสูงนะทุกคนนะนะคะ และวิธีการจบเกมนะคะหากผู้เล่นนะคะออกไพ่ในมือหมดก่อนนะคะจะถือว่าจบเกมก็คือได้น็อกนั่นเองนะ วิธีต่อไปนะคะก็นะคะจะมาบอกนะคะขั้นตอนการเล่นเกมนะทุกคนหานะคะผู้เล่นนะคะจะลงไพ่นะคะต้องจั่วไพ่ก่อนหรือเกิดไพ่นะคะค่อยออกไพ่ได้นะคะหรือฝากไพ่ได้เนาะหากผู้เล่นนะคะทิ้งเต็มนะคะหรือทิ้งปี้ หัวนะหรือทิ้งดัมมี่นะคะจะถูกตัดคะแนนนะทุกคนหาเวลานะคะจบเกมตามกติกานะคะผู้เล่นคนถัดไปนะคะจะเป็นคนเริ่มนะคะคนเริ่มรอบใหม่วนเวียนไปนะคะเรื่อยๆจนกว่าจะจบเกมนะทุกคนหานะคะและก็วิธีการจั่วไพ่นะคะผู้เล่นนะคะจะต้องจั่วไพ่กองกลางก่อน1ใบนะทุกคนนะนะคะและต่อไปนะคะวิธีการเกิดไพ่นะคะไพ่ในมือของผู้เล่นนะคะกับไพ่กองกลางที่อยู่บนโต๊ะรวมเป็นไพ่แต้มเดียวกัน3ใบหรือไพ่แต้มเดียวกัน4ใบหรือไพ่ดอกได้นะทุกคนนะหลังจากที่ผู้เล่นนะคะเกิดไพ่แล้วผู้เล่นนะคะจะต้องเก็บไพ่ที่อยู่ในกองกลางนะคะหรือไพ่ข้างหลังอะที่เราจะเกิดนะคะของไพ่ที่เกิดนะคะเมื่อกี้กลับมายังมือของเราด้วยนะคะบนมือของเราด้วยนะคะแล้วผู้เล่นนะคะจะมีการเลือก3อย่างนะคะเลือกได้3อย่างก็คือนะคะฝาก ลงแล้วก็ทิ้งนะทุกคนนะนะคะ ต่อไปนะคะวิธีการลงไพ่นะทุกคนนะคะผู้เล่นนะคะจะต้องเกิดก่อนนะคะถึงจะลงไพ่ได้นะทุกคนนะถ้าไพ่ในมือของผู้เล่นนะคะมีไพ่แต้มเดียวกัน3ใบหรือไพ่แต้มเดียวกัน4ใบหรือไพ่ดอกนะคะผู้เล่นก็จะลงไพ่ได้นะทุกคนนะนะคะส่วนวิธีนะคะการฝากไพ่นะทุกคนนะวิธีนะคะ การฝากไพ่นะคะผู้เล่นต้องเกิดไพ่ก่อนถึงจะฝากได้นะคะถ้าไพ่ในมือของผู้เล่นมีไพ่1ใบที่รวมกับไพ่ที่ลงไปและหรือไพ่ที่เกิดนะคะทุกคนคะไปแล้วเป็นไพ่เรียงดอกหรือเป็นไพ่แต้มเดียวกัน4ใบผู้เล่นก็จะฝากไพ่ใบนี้ได้นะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะส่วนการทิ้งนะคะผู้เล่นต้องเลือกไพ่1ใบในแต่ละตานะทุกคนคะถึงแล้วก็จะทิ้งไพ่ไป1ใบนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคนหานะคะเดี๋ยวนะคะมารับชมกันต่อใน EP 2 ได้เลยนะทุกคนหาแต่สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนนะทุกคนหาสวัสดีค่ะ